คุณ paijit แนะนำตัวสั้นๆให้กับผู้อ่านฟังนิดนึงครับ
ครับผม paijit manasilp นะครับเป็นผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการที่คลังพลาซ่านะครับแล้วก็เป็นกรรมการผู้จัดการที่บริษัทคลังพลาซ่านะครับคลังพลาซ่าอาจจะไม่ค่อยคุ้นหูกันนะฮะคลังพลาซ่าก็คือเป็นบริษัทพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ของโคราชนะฮะทำตอนนี้อยู่2โครงการหลักๆนะฮะโครงการแรกก็คือหมู่บ้านเดอะเวนิสพาร์คเวนิสแควร์นะครับหรือแล้วก็อีกการหนึ่งก็จะเป็นโครงการซิตี้ลิงก์นะครับซึ่งเป็นคอนโดมิเนียม แห่งแรกใจกลางเมืองโคราชครับ
เข้าคำถามที่สองเลยครับก็คืออยากให้พี่บูแบ่งปันประสบการณ์ด้านการศึกษาประวัติการศึกษาครับหรือว่า ชีวิตในวัยเรียนเป็นยังไงบ้าง
ครับผม โตที่โคราชเกิดที่โคราชนะฮะแล้วก็โตที่โคราชเรียนอัสสัมตั้งแต่ป.1 ถึงป.6 นะครับแล้วก็ม.1 ถึงม.6 เนี่ยเรียนที่เพชรบูรณ์นะครับหลังจากนั้นก็ เข้าที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์นะครับ พอจบแล้วก็ไปต่อ อินทีเรียที่ญี่ปุ่นครับ
อะไรคือเป้าหมายในชีวิตที่ทำให้พี่คุณ paijit เนี่ยทำธุรกิจอยู่ทุกๆวันนี้ครับ
ครับ เป้าหมายแหละก็จริงๆแล้วก็คือความสุขของ ลูกค้าที่เข้ามาใช้ บริการที่คลังนะฮะก็คือเราได้เห็นรอยยิ้มได้เห็นความสุขของลูกค้านะฮะอย่างลูกค้าบางคนโตขึ้นมากับคลังพลาซ่าปีนี้คลังเนี่ย57 ปีนะครับเพราะฉะนั้นทุกคนที่โตที่โคราชก็จะผูกพันกับคลังมาตลอดนะครับอย่าโตมาจะมาเล่นสวนสนุกมาเล่นคาบัมมาเล่นเกมที่คลังพลาซ่าทุกคนก็จะมีความทรงจำดีๆเกี่ยวกับคลังก็เป็นความสุขของเรานะครับที่ทำให้ทุกคนมีความสุขที่ได้มาที่คลังครับ
คำถามต่อไปที่อาจจะรบกวนคุณ paijit นิดนึงนะครับก็คือเรื่องของ การทำงานครับนะครับเวลาทำงานทั้งธุรกิจค้าปลีกเองหรือธุรกิจอสังหาริมทรัพย์เองเรื่องที่เซอร์ไพรส์ที่สุดในเรื่องของการทำงาน ที่คุณ paijit พบเจอครับ
ก็จริงๆแล้วเรื่องเซอร์ไพรส์สำหรับการทำงานแล้วก็จะมียิ่งช่วงนี้มีทุกวันครับเพราะว่าเรา ปรับปรุงทางอยู่ตอนนี้เนี่ยซึ่งเราเพิ่งเปิดเฟสแรกไปเมื่อวันที่1 เมษายนเนี่ยก็จะมีเรื่องให้เราแก้ไขปัญหาอยู่ทุกๆวันนะครับอย่างเมื่อสักครู่ผมมีเล่าให้ฟังไปนะว่าถ้าเราทำงานแล้วเนี่ยมันก็จะเจอปัญหาเจออุปสรรคอยู่เรื่อยๆ นอกจากว่าถ้าไม่ทำงานก็จะไม่เจออุปสรรคนะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวครับอุปสรรคปัญหามีไว้แก้เพราะฉะนั้นเราก็แก้ไขปัญหาค่อยๆคิดค่อยๆทำค่อยๆไตร่ตรองก็จะสามารถแก้ปัญหาได้ทุกปัญหาทุกปัญหามีทางแก้มีทางออกก็ต้องใช้สติในการ แก้ปัญหาครับ
และคำถามต่อไปครับคุณpaijit ปัจจุบันครับเทคโนโลยีแล้วก็เรื่องของ นวัตกรรมเนี่ยเข้ามามีผลต่อการทำธุรกิจในปัจจุบันครับอย่างกรณีธุรกิจของคลังเองหรือว่าการบริหารจัดการของคุณpaijitเองเนี่ยมีการนำเทคโนโลยีส่วนไหนมาใช้บ้างครับ
ถ้าในส่วนของธุรกิจนะฮะตอนนี้จริงๆแล้วของคลังเนี่ยได้เริ่มค่อนข้างเยอะนะฮะจริงๆเราเริ่มตั้งแต่เรื่องการสะสมแต้มเรามีบัตรสมาชิกมา 18 ปีแล้ว
ครับ
นะครับซึ่งเร็วกว่ากรุงเทพเยอะนะครับก็มีการ
เยอะเยอะมากครับ
ดูประวัติข้อมูลลูกค้ามีการเรียงลำดับกันมีให้ความลำดับความสำคัญของลูกค้า ใช้จ่ายส่วนไหนชอบส่วนไหนซื้ออันไหนเป็นประจำส่วนไหนที่ไม่ค่อยได้ซื้ออันเนี้ยพวกนี้จะมาประมวลผลนะครับ
ครับ
แล้วก็เรามีแฟนเพจของทางพลาซ่านะครับตอนนี้ 5,000 กว่าคนละซึ่งเป้าหมายเราปลายปีก็ต้อง 10,000 20,000 อะไรเงี้ยก็พยายามจะ ใช้ประโยชน์ในตรงนี้แล้วก็ในส่วนของแผนกหนังสือเนี่ยตอนนี้เริ่มมีการทำได้ทดลองใช้ไปบางส่วนแล้วถ้าท่านมาที่แผนกหนังสือของทางเนี่ยจะมีจอโปรเจคเตอร์มีจอ LED อยู่
อ๋อครับ
ก็เป็น touch screen ถ้าลอง touch screen ลงไปนะว่าอยากได้หนังสืออย่างยกตัวอย่างเป็นแฮร์รี่พอตเตอร์ เล่ม3นะฮะก็คลิกเข้าไปปุ๊บมันจะขึ้นมาว่าอยู่ที่แถวที่3ชั้นที่
อ๋อจริงไหมฮะ
4 เหลืออยู่3เล่มอะไรอย่างเงี้ยก็ตอนนี้ก็เริ่มทำนะครับ แล้วก็ในส่วนตัวเนี่ยก็เนื่องจากผมแต่งงานแล้วนะครับมีลูก2คนนะครับลูกชาย2คนเรียนที่กรุงเทพนะครับก็เป็นโรงเรียนนานาชาติ3ภาษานะครับเรียนภาษาจีนด้วยนะครับนอกจากภาษาอังกฤษภาษาไทยแต่ลูกๆอยู่ที่กรุงเทพภรรยาก็ดูแลลูกที่กรุงเทพเพราะฉะนั้นผมจะใช้เวลาวันทำงานเนี่ยอยู่ที่โคราชแล้วก็เสาร์อาทิตย์ก็จะอยู่ที่กรุงเทพกับครอบครัวเพราะฉะนั้นช่วงวันที่ทำงานเนี่ยก็จะพยายามสกายกับลูกกับเด็กๆกับภรรยานะฮะก็จะ พยายามใช้เทคโนโลยีให้เป็นประโยชน์นะครับ ก็ได้เห็นหน้าด้วยนะครับไม่ต้องเสียตังค์นะครับ
คำถามต่อไปนะครับก็อาจจะเป็นคำถามเกี่ยวกับเรื่องของการทำธุรกิจนะครับอย่างนี้บูนี่มีคุณpaijitเนี่ยมีประสบการณ์ด้านธุรกิจ มาสักกี่ปีแล้วครับโทษนะครับ
โอ้น่าจะ10 กว่าปีแล้วครับ
ปีนี้เข้าปีที่10แล้วนะครับก็ปัจจุบันความประทับใจในการดำเนินธุรกิจมานะครับมีตรงไหนที่อยากแบ่งปันให้คนโคราชฟังบ้าง
ครับ จริงๆแล้วในส่วนถ้าทำธุรกิจจริงๆเมื่อกี้บอก10น่าจะสัก 15 ปีแล้วนะครับตั้งแต่จบมาจากที่ญี่ปุ่นก็กลับมาก็เริ่ม renovate ที่คลังรอบแรกไปทั้งคลังเก่านะครับคลังใหม่นะครับแล้วก็ดูที่คลังวิลล่า
อ๋อแล้วครับ ครับ
ประทับใจก็คือ พอเราทำ renovate เสร็จปุ๊บลูกค้าเข้ามาก็ยิ้มมีความสุขกลับออกไปนะฮะมาที่คลังวิลล่ายิ่งช่วงหลังๆเนี่ย จะเริ่มเปลี่ยน target เป็นครอบครัวมาเยอะนะฮะตอนนี้ได้เห็นพ่อแม่พาเด็กๆมาช้อปปิ้งมาอะไรเงี้ยการเติบโตของคลังวิลล่าก็ดีมากๆนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำแล้ว ผลตอบรับจากลูกค้ามีความสุขก็ทำให้เรามีความสุขประทับใจในส่วนของโครงการอสังหาริมทรัพย์โครงการหมู่บ้านเดนิสก็ได้เห็นพ่อแม่พาลูกมาขี่จักรยานมาวิ่งรอบสระน้ำอะไรเงี้ยเราก็ มีความสุขไปกับเขาด้วยนะก็เห็นเป็นครอบครัวเป็นการสร้างเมืองขึ้นมานะครับสร้างเมือง
ดีเลยครับถือว่าเป็นประโยชน์ที่ได้ทราบมากเลย นอกจากตัวของเรื่องของธุรกิจแล้วคุณpaijitมีส่วนไหนที่ได้แบ่งปันหรือได้ทำร่วมกับสังคมโคราชบ้างครับ
ครับก็จริงๆแล้วในส่วนของ CSR นะครับ การช่วยเหลือสังคมเนี่ยจริงๆก่อนหน้านี้ทางทำมานานละตั้งแต่คุณพ่อผมคุณแม่ผมทำมาตลอดเพียงแต่เราไม่ได้ PR นะครับ PR มันเป็นส่วนหนึ่งของ CSR นะครับเพราะเราทำแล้วไม่มีใครรู้ใช่ไหมก็ต้องแอบ ประชาสัมพันธ์ด้วยนะครับแต่จริงๆแล้วประชาสัมพันธ์ไม่สำคัญไม่เกี่ยวขอให้เราได้ทำได้มีการตอบแทนคืนสู่สังคมนะครับในส่วนของทางเยอะมากนะฮะทำมีแบ่งปัน จักรยานให้น้องยืมเรียนของเรามีโครงการจักรยานยืมเรียนนะครับแล้วก็บริจาคจักรยานทุกๆปีนะครับทำมา10 ปีละ10 กว่าปีละนะครับมีโครงการบริจาคหนังสือให้น้องๆนะครับส่วนใหญ่เราจะทำเกี่ยวกับการศึกษาสร้างตึกสร้างโรงเรียนสร้างตึกให้กับโรงเรียน นะครับ สร้าง หลายอย่างบริจาคห้องน้ำบริจาคนู่นบริจาคนี่เราทำมาตลอดนะครับแต่ในส่วนอื่นที่ได้ผลวงกว้างขึ้นก็ เมื่อ3 ปี 4 ปีที่แล้วที่ญี่ปุ่นมีสึนามิตอนนั้นผมเป็นกรรมการหอการค้าก็ได้ร่วมกับทางประธานหอแล้วก็เครือข่าย เพื่อสังคมในโคราชอื่นๆเนี่ยจัดตั้งโครงการโคราช for the World ขึ้นมานะฮะก็มีการรวบรวมเงินการบริจาคต่างๆเพื่อที่จะช่วยเหลือ คนญี่ปุ่นนะฮะตอนสึนามิแล้วก็จากเงินจำนวนนั้นเนี่ยของเรามีการทำโครงการกีตาร์คลาสสิกนะครับตอนนั้นก็ได้มาอีกล้านกว่าบาทจนถึงปัจจุบันนี้เราหาเงินได้ประมาณ3 ล้านนะครับก็มีการแจกจ่ายมีทั้งน้ำท่วมที่กรุงเทพตอนนั้น
ครับ
มีเราก็บริจาคนะครับมีไฟไหม้หลังจากสึนามินะมีไฟไหม้ที่ปักธงชัยตอนนั้นเราก็ส่งเงินไปบริจาคหลายๆอย่างที่ ประชาชนเดือดร้อนเราก็พยายามเข้าไปช่วยนะครับปัจจุบันก็ยังมีเงินเหลืออยู่ในโครงการอีก 3-5 แสนตรงนี้เราก็เป็นกองทุนไว้ก่อนนะฮะพอมีเหตุอะไรขึ้นเราก็สามารถเข้าไปช่วยได้ทันทีนะครับ
เอ่อ ในมุมมองของนักธุรกิจนะครับคุณpaijitคิดว่า สิ่งหนึ่งที่นักธุรกิจปัจจุบันควรจะตระหนักถึง มากที่สุดคืออะไรครับ
สิ่งที่นักธุรกิจควรตระหนักถึงนะฮะ
ครับ
สิ่งที่นักธุรกิจควรตระหนักถึงก็คืออย่างที่ผมบอกนอกจากผลกำไรที่นักธุรกิจทำแล้วต้องหวงผลกำไรใช่ไหมไม่รู้จะทำไปเพื่ออะไรแต่นอกเหนือจากนั้นก็คือเรื่องสังคมนะฮะอย่างที่ผมบอกแล้วการตอบแทนคืนสู่สังคมเป็นเรื่องสำคัญที่สุดนะครับเพราะว่าเราไม่สามารถอยู่คนเดียวได้นะครับเรายังมีสังคมรอบข้างอยู่เพราะฉะนั้นการตอบแทนคืนสู่สังคมก็เป็นทางหนึ่งที่จะทำให้เราอยู่ร่วมกับสังคมให้ได้อย่างมีความสุขครับ
สำหรับปี 2557 นี้ คุณpaijitมีโปรเจกต์ล่าสุดที่อยากแบ่งปันให้
อย่างตอนนี้ที่เราทำอยู่ก็คือปรับปรุงทางพลาซ่าจอมสุรางนะครับหรือทางใหม่เราเนี่ยทางสอง เราได้ ปิดปรับปรุงไปเมื่อกันยาปีที่แล้วนะฮะ อาจจะมีข่าวว่าเอ๊ะของเราเพิ่มชั้นหรือเปล่าจริงๆเราไม่มีการเพิ่มชั้นโครงสร้างเดิมเรามีอยู่9ชั้นเราก็ใช้อยู่9ชั้นเหมือนเดิมเพียงแต่ว่าพื้นที่เราเพิ่มขึ้นมาอีก10,000 ตารางเมตรมาจากไหนมาจากของเราก่อนหน้านี้ที่ชั้น7เนี่ยของเราเป็นสโตร์นะฮะเป็นที่เก็บของเราก็ย้ายไปอยู่DC ด้านนอกเราสร้าง ศูนย์กระจายสินค้าของทางพลาซ่าเนี่ยอีก 8,000 ตารางเมตรนะครับอยู่ตรงเยื้องๆกับดูโฮมนะฮะ แล้วเราก็เอาส่วนของลานโบว์ลิ่งอยู่ชั้น8เราก็เอายกลานออกไปแล้วก็เพิ่มเป็นพื้นที่ขายขึ้นมา ก็อาจจะงงเอ๊ะของเราเพิ่มชั้นหรือเปล่าถ้าดูจากภายนอกก็เห็นอยู่แล้วเราไม่ได้เพิ่มชั้นยังเท่าเดิมครับ
อีก 2-3 คำถามสุดท้ายครับก็จะเป็นเรื่องของ
ได้ครับ เดี๋ยวย้อนเมื่อกี้
ได้
ปีนี้เนี่ย
ปีนี้นอกจากนี้
เมื่อเดือน วันที่1 เมษายนเนี่ยเราก็ได้มีการเปิดเฟสแรกนะครับในชั้น3 4 5 และ 6 นะครับก็คือชั้น6เนี่ยของเราจะเป็นชั้นสวนสนุกนะครับเสื้อผ้าเด็ก ของเด็กเล่นนะครับก็จะอยู่ที่ชั้น6ก็จะเป็นชั้นของเด็กเลยลงมาที่ชั้น5เนี่ยก็จะเป็นชั้นส่วนของมือถือแล้วก็คอมพิวเตอร์นะครับซึ่งใหญ่ที่สุดในอีสานนะครับไม่อยากบอกใหญ่ที่สุดในต่างจังหวัดนะฮะแต่จริงๆค่อนข้างใหญ่เดิมเนี่ยเรามีอยู่ประมาณ 3,000 กว่าตารางเมตรของใหม่ของเราก็จะกลายเป็น 3,500 ตารางเมตรเป็น 5,300 ตารางเมตรใหญ่ขึ้นเกือบเท่าตัวนะครับ มีร้านค้าอยู่นี้มากกว่า 200 ร้านค้านะครับแล้วก็ต่อมาก็จะเป็นชั้น4เนี่ยก็จะเป็นชั้นศูนย์อาหารที่เห็นอยู่นะครับด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นศูนย์อาหารอีกประมาณเกือบ20 เจ้านะครับซึ่งก็จะเป็นศูนย์อาหารที่ ลูกค้าสามารถมานั่งได้อย่างสบายนะครับ ส่วนชั้น4ชั้น3ลงไปเนี่ยก็จะเป็นส่วนของ ร้านอาหารเป็น restaurant นะครับซึ่งเรายังไม่ได้เปิดแต่เราเปิดในส่วนเป็นชั้นสำรองไว้สำหรับแผนกเครื่องเขียนหนังสือที่เราย้ายขึ้นมาพักไว้ชั่วคราวนะครับซึ่งจะทำการปรับปรุงในเฟสต่อไปนะครับซึ่งเฟสต่อไปก็จะพบประมาณเดือนมิถุนายนนะครับก็จะเห็นบรรยากาศใหม่ของร้านหนังสือเรานะครับร้านหนังสือเครื่องเขียนซึ่งใหญ่มากนะครับประมาณ1,000 ตารางเมตรที่ทางวิลล่าเนี่ยประมาณ600ก็ใหญ่แล้วนะที่นี่ประมาณ1,000 ตารางเมตรซึ่งเป็นธุรกิจหลักของเราอยู่แล้วที่เราทำมา หลายปีมากๆนะครับแล้วก็จะมีส่วนของแผนก gift shop นะครับที่จะอยู่ในชั้น3ก็จะเป็นเฟสต่อไปนะครับแล้วก็ ในส่วนของปลายปีเนี่ยก็จะเป็นรูปแบบนะครับประมาณปลายปีก็จะได้เห็นทางในทุกๆชั้นนะครับทุกๆฟลอร์ทั้ง8ชั้นแล้วกันเพราะชั้น9ของเราจะกลายเป็นชั้นออฟฟิศนะครับแต่หลายท่านมาอาจจะงงเรื่องการเรียกตัวเลขชั้นของเรามีการปรับชั้นใหม่นะครับชั้น1เนี่ยจะเรียกว่าชั้น C นะครับชั้น2ก็จะเป็นชั้น M ชั้น3ก็เป็นชั้น1แล้วก็ไล่ไปจนถึงชั้น6นะครับชั้น7ก็จะเป็น ชั้นออฟฟิศของทางพลาสมานะครับ
ทำงานเยอะขนาดนี้ คุณ paijit มีการให้คำนิยามความสำเร็จในชีวิตว่ายังไงบ้างครับ
ครับการทำงานนอกจากความสำเร็จในด้านตัวเลขการขายนะครับก็ต้องความสำเร็จในด้านครอบครัวนะครับก็จะต้องมีภรรยาที่คอยเป็น backup ที่ดีนะครับคอยเป็นกำลังใจให้เพราะเนื่องจากอย่างที่เล่าให้ฟังตั้งแต่แรกว่าชีวิตผมจะไม่ค่อยเหมือนคนอื่นนะฮะจะไม่อยู่กับครอบครัวตลอดเวลานะครับ วันทำงานก็จะอยู่ที่โคราชนะฮะเสาร์อาทิตย์ก็จะอยู่กับครอบครัวก็พยายามจะใช้เวลากับครอบครัวให้ได้มากที่สุดนะฮะวันเสาร์ก็จะพาเด็กๆไปออกกำลังกายนะครับวันอาทิตย์ก็จะทำกับข้าวทานกันที่บ้านหรือว่าออกไปข้างนอกไปพักผ่อนต่างจังหวัดบ้างแล้วแต่สมควรนะฮะแต่ส่วนใหญ่ก็จะพยายามให้เวลากับครอบครัวให้ได้เยอะที่สุดเพราะว่าเรารู้ว่าเวลาที่เราให้กับเขาเนี่ยค่อนข้างน้อยกว่าคนอื่นนะครับก็ต้องความสำเร็จในครอบครัวด้วยไม่งั้นก็ไม่ถือว่าประสบความสำเร็จนะถ้าชีวิตครอบครัวล้มเหลว ชีวิตการงานประสบความสำเร็จก็คงจะไม่สมบูรณ์
ดีมากๆ สองคำถามสุดท้ายครับ คุณ paijit มองตัวเองในอีก 20 ปีข้างหน้าสมมติถ้า อีก 20 ปีข้างหน้าคุณ paijit มองตัวเองเป็นยังไงหรือว่ามีความคิดยังไงบ้างครับ
ครับ 20 ปีข้างหน้าก็คงเห็นผมไปเที่ยวรอบโลกนะฮะก็คงจะไป เที่ยวในที่ที่เราไม่มีโอกาสได้ไปตอนนี้เนื่องจากช่วงนี้อย่างที่บอกทำงาน เกือบทุกวันนะฮะโทรศัพท์ผมเปิด 24 ชั่วโมงนะฮะเวลาที่ห้างมีปัญหาห้างจะไม่เหมือนกับการทำธุรกิจอื่นนะครับ กลางคืนอาจจะมีไฟดับหรือว่ามีขโมยเข้ามาหรือเปล่าเราไม่รู้หรือมีเหตุการณ์ที่ตอนนี้เราปรับปรุงอาจจะมีปัญหาจุดนู้นจุดนี้ท่านก็ต้องติดต่อเราได้ตลอดเวลานะครับเพราะฉะนั้นเราอาจจะไม่ได้มีเวลาเยอะเหมือนคนอื่นเวลาปิดเทอมเวลาขายดีวันหยุด เราหยุดไม่ได้นะครับเป็นวันที่ขายดีนะเพราะฉะนั้นไม่เหมือนคนอื่นทำงาน7วัน
ครับ
นะครับต่อสัปดาห์ปีหนึ่ง365 วัน
365 วันถ้าไม่มีวันหยุด
เพราะว่าห้างไม่มีปิดอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้น ชีวิตก็จะไม่เหมือนคนอื่นเพราะฉะนั้นก็วางแผนอีก20 ปีก็คงจะ retire นะแล้วก็ให้ส่งไม้ต่อให้ลูกต่อไปมาดูแลก็คงจะไปพักผ่อนไปเที่ยวไป ใช้ เวลาที่เราเสียไปในช่วงนี้ครับ
ครับคำถามสุดท้ายแล้วครับคุณpaijitอยากให้ฝากข้อคิดดีๆกับ SME ไทยหรือว่าในฐานะที่คุณpaijitอยู่ในหอการค้าเองนะครับอยากให้ฝากข้อคิดดีๆให้กับ SME ไทยเพื่อการเตรียมตัวในการเข้าสู่ AEC ผมทราบว่าคุณpaijitน่าจะมีข้อมูลตรงนี้ในการแบ่งปัน ครับ
ก็จริงๆแล้วลืมแนะนำไปว่าจริงๆแล้วผมเป็นรองประธานหอการค้านะครับปัจจุบันนี้แล้วก็เป็นประธาน YEC โคราชนะครับเป็น ชมรมเกี่ยวกับนักธุรกิจรุ่นใหม่ในโคราชนะครับเพราะฉะนั้น ในส่วนของ AEC เนี่ยเนื่องจากผมศึกษาตรงนี้มาค่อนข้างเยอะแล้วก็เสียดายโอกาสนะฮะโอกาสของนักธุรกิจไทยนักธุรกิจโคราชเนี่ยที่จะ มีโอกาสในการเปิด AEC ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนตรงนี้เนี่ยปีหน้าแล้วนะครับ เวลาเหลือไม่เยอะละเพียงแต่ว่า ประเทศไทยรัฐบาลไทยเนี่ยไม่ค่อยให้ความสำคัญในตรงนี้เพราะฉะนั้นเราต้องช่วยเหลือตัวเองนะฮะท่านก็ต้องเข้ามาหาข้อมูลในหอการค้าได้เรามีข้อมูลให้ท่านค่อนข้างเยอะนะครับเข้ามาเลยนะฮะมาติดต่อหอการค้านะครับเรามีหน่วยพยากรณ์เศรษฐกิจของโคราชเรานะครับที่จะให้ข้อมูลตรงนี้ได้แล้วก็ พยายามเรียนภาษาให้เยอะขึ้นนอกเหนือจากภาษาอังกฤษแล้วเนี่ยพยายามหาภาษาที่3ให้ได้นะครับ ประเทศอื่นก็มีช่อง AEC บ้านเรายังไม่มีก็น่าเสียดายนะครับแต่ไม่เป็นไรก็สามารถที่จะพยายามพูดให้ได้3ภาษาอย่างน้อยนอกเหนือจากภาษาอังกฤษภาษาไทยแล้วขอภาษาที่3นะครับอย่างตอนนี้ผมให้ลูกชายเรียนเป็นโรงเรียน3ภาษานะครับมีทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษภาษาจีนนะครับ เป็นไทยไชนีสนะครับเพราะฉะนั้น ตรงนี้เนี่ยมันเป็นโอกาสที่เราจะติดต่อธุรกิจได้ เพราะว่านอกจากโอกาสที่จะเข้ามาแล้ว มันยังมีความเสี่ยงที่จะเข้ามากระทบกับธุรกิจของทุกคนนะฮะมันไม่ได้มีผลบวกอย่างเดียวรัฐบาลไทยมอง ให้ความรู้แต่มีผลบวกทุกคนก็ดีนี่เปิดก็ดีแต่จริงๆแล้วผลลบเข้ามาค่อนข้างเยอะนะครับธุรกิจแม้กระทั่งธุรกิจห้างสรรพสินค้าค้าปลีกเนี่ย ท่านทราบหรือไม่ว่าอินโดนีเซียเนี่ยจาการ์ตาที่เดียวมีห้างสรรพสินค้ามากกว่า100ที่นะครับบ้านเราถือว่าน้อยมากๆถ้าเทียบกับประเทศอื่นสิงคโปร์บนถนนออชาร์ดอย่างเดียวเนี่ยไอ้บนถนน ออชาร์ดเนี่ย ที่สิงคโปร์ที่เดียวเนี่ยมีมากกว่า 20 ห้าง นะบ้านเรานี่ถือว่าน้อยมากๆนะกรุงเทพเรามีกี่ที่เองใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นโอกาสที่จะ